ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองตั๋งนะคะ ร้านห้องมุมนะ หลังจากที่กินของหวานแล้วเราก็มากินของคาวนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ร้าน rung rueang ตั๋งนะคะ อยู่สุขุมวิท 26 นะ ก็เป็นร้านโด่งดังเหมือนกันที่โดนป้ายยาจากคนอื่นมาไม่เคยได้มากินจริงๆสักทีวันนี้จะมาเองแล้วนะคะ เป็นร้านที่ได้มิชลิน 2 4 6 7 7 เลยเหรอ 7 ปีซ้อนอ่ะ เราสั่งหมี่แห้งต้มยำพิเศษทุกอย่างกับหมี่น้ำไม่ยำพิเศษทุกอย่าง ก็เลยไม่รู้ว่าพิเศษมันคือไซส์อะไร เพราะว่าเขามีให้เลือก S M L เนาะถ้าเป็น S 60 บาท M 70 บาท L 80 บาท จากสวนเบญจสิริก็เดินมาไม่ไกลมากนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท 26 นะ คือเดินผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นหลายรุ่งเรืองเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งฝั่งตรงข้ามห้องกลางห้องมุมทั้งหลายนะ เห็นเขากินห้องมุมกัน แล้วก็ห้องมุมบ้าง เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นสูตรเดียวกัน แต่ว่าเป็นพี่น้องที่แยกร้านมาแค่นั้น แต่ก็สูตรเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่าร้านมุมเนี่ยจะรสเข้มกว่า เราก็เลยเลือกร้านนี้พอตามคนอื่นมาอีกทีนึงเนาะ ว้าว รส homemade มากๆอ่ะ แบบแม่ทำให้ตั้งใจเคี่ยวน้ำซุปอย่างดี เครื่องเยอะมากนะคะ หมูสับเน้นๆ ร้านเนี้ยแทบจะมีแต่นักท่องเที่ยวเลยนะ ตอนที่เรามา ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง นะคะ น้ำซุปรสเค็มอ่อนๆ แต่ว่าไม่อ่อนมากนะ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ถ้าคนกินรสเด็กๆนะ หอมกระดูกหมู หอมตั้งฉ่าย เค็มอมหวานอ่อนๆ ดี นี่ก็กินหมูสับเลย นะ ชอบ หมูสับดีมาก เป็นหมูหมัก เค็มอมหวาน หอมพริกไทย หอมเครื่องนะคะ เหมือนหมูสับที่แม่ตั้งใจทำให้อย่างดี มันจะมีความหวานนิดๆด้วย ถึงเครื่อง อร่อยจังเลย เอาซุปหมูสับเพิ่มได้ไหม ชิมแห้งต้มยำกันบ้าง เผ็ด แต่ฉันว่าหวานก่อน หวาน เปรี้ยว แล้วก็เผ็ดร้อนตามมาทีหลัง เหมือนมาม่านิดๆ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวมาม่าต้มยำนิดๆ ถือว่าเป็นต้มยำที่รสจัดจ้านเลย เผ็ดเลยอ่ะ เข้มข้น ปกติเรากินต้มยำเราจะรู้สึกว่ามันหวานเกินไปเนอะ แต่อันเนี้ยครบรส เราสั่งทุกอย่างไป ทุกอย่างก็จะมีหมูสับ ลูกชิ้น หือกล้วย ลิ้น ไส้ หมูชิ้น ประทับใจหมูสับมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แฮปปี้ อยากกินอีกอ่ะ ตับนุ่มมาก หน้าตาอย่างนี้ นึกว่าจะแห้ง ไม่แห้ง ชิ้นใหญ่ นุ่ม หมูกับตับอร่อยมาก ถ้าเป็นออนก็จะเอาหมูกับตับนะ แล้วก็สั่งซุปหมูสับล้วนอีก ถ้าคนกินเผ็ดไม่เก่งเนี่ย จะสั่งแบบไม่ยำแล้วก็มายำเองก็ได้นะคะ บนโต๊ะเขาก็จะมีน้ำมะนาวแล้วก็ถั่วพริกป่นให้ด้วยเนาะ ถ้าเดินเข้าซอยมาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นรุ่งเรือง 3 รุ่งเรือง จะมีรุ่งเรืองห้องกลาง รุ่งเรืองห้องมุม แล้วก็รุ่งเรืองฝั่งตรงข้าม หน้าร้านเขาเขียนว่ารุ่งเรืองตั๋งห้องมุมย้ายไปฝั่งตรงข้ามแล้ว ก็ถ้ามีป้ายตั๋งก็คือตั๋งเดียวกันนั่นเองนะคะ ที่เรากินนี่คือไซส์ M 70 บาทนะคะ อร่อยจริงจังเลยดีมากชอบแนะนำหมดแรงแล้วเหรอยอมแพ้กลับบ้านแค่นี้เหรอ
ไม่ได้หมดแรงหรอกแต่มันอิ่มมากจนกินไม่ไหวแล้ว
แล้วทำได้ไงอ่ะ20 ล้าน 40 ล้านทำได้ไงอ่ะ
นั่นมันกินนิดเดียวอุ้ยร้านนี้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  เฮ้ยร้านนี้อะไรเนี่ย
ร้านมงคลฮ่าต้องประกาศเอาไว้ว่าคนที่ยอมแพ้ก็คือพี่เนตรนะคะ ไม่ใช่ออนนะ
แกจะกินอะไรต่อ
ฉันจะกินตามแผนที่ฉันวางไว้
อ๋อเอางั้นไปเลยไปไป
เอางั้นเลยเหรอ
เออไป
วัน <laughs> จริงเหรอ
แกยังเป็นคนกินเก่งเหรอ
ฉันกินเก่งได้1 วัน
อ๋อ
เอาจริงเหรอในแกบอกว่ากลับบ้านแล้วฝนตกไง ฝนตกแล้วเราจะซวยไง
ใช่ใช่ฝนตก ใช่ใช่ฝนตก
สรุปว่าเราต้องยอมแพ้เพราะว่ามีคนอ่อนแอถอนตัวไป1 คนนะคะ
โคตรชั่ว
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาชิวๆนะคะ ไม่เหนื่อยทั้งคนดูและไม่เหนื่อยทั้งคนกินหรือเปล่า คนกินอะไม่เหนื่อยสบายมาก ก็
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่
ตรงนี้ก็เหนื่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ